ไปลูกปลา อืม อืม ครับ อืม โดน โอ้โหโคตรใหญ่ไปช่อน น่าจะมีโลห้าตัวนี้ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ออกตกปลานาเหมือนเดิมนะครับเพิ่งขี่มาถึงหมายนะครับประมาณเกือบเจ็ดโมงแล้ว นะครับ หมายคลองสิบห้าครับ <laughs> ลำลูกกานะครับผมเดี๋ยวไล่ตีไปเรื่อยๆครับวันนี้ครับอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับ เป็นรอก Street Limited นะครับ เอส วี ที ดับเบิลยู นะครับผมหมุนขวารอบเจ็ดนะครับคันของ Tailwalk นะครับ Full Length X นะครับ เวท แปดขีดสิบเจ็ด คันขั้นเดียวนะครับผม ครับเหยื่อที่ใช้หลักๆก็จะเป็นกบยางศรพิษนะครับ จากค่ายจำนะครับ เดี๋ยวลองตีดูนะครับวันนี้จะมีผลงาน สักกี่แต้มนะครับผม โอเคครับ ลองนานนี้ครับน้ำเริ่มลงละ ศรพิษ สามจุดสาม มีปลาขยับตรงริมนะครับ น่าจะวิ่งหาเหยื่อเมื่อกี้ มันตกห่างนะครับเดี๋ยว โดนเลยครับ ไม้นี้โดนเลย โอ้โตไม่โต ตัวเล็ก สองไม้นะครับ ตัวนี้เลยมั้งที่ขยับ นี่นะครับผม เป็นปลาช่อนนา ใส่แว่นๆกัดศรพิษ สามจุดสาม เซนนะครับ เหยื่อจากค่ายจำนะครับผมนี่ ตัวไม่ค่อยโตมากครับ ทีแรกขยับใส่นะครับตีย้ำอีกไม้หนึ่ง รู้เรื่องเลยครับผมกบยางศรพิษ สามจุดสาม นะครับฝากไว้ด้วยครับ สุดยอดมากครับผม นะครับหน้ามีตัวอีก อืม อืมอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ไม้เดียว ไม้เดียว ที่เดิมเลยครับ โอ้ตัวใหญ่กว่าเดิมนิดนึง มิดคำครับ ส่งสายนิดเดียวครับ ลงคอเลย นี่นะครับผม กัดเป็นกบย่างศรพิษ สามจุดสาม เซนครับเต็มปากเต็มคำ เป็นหมายท้องนานะครับ น้ำเริ่มลงนะครับน้ำมารวมมุมนี้นะครับ ตีไปไม้เดียว <laughs> ตัวที่สองนะครับ กัดกบยางศรพิษเหยื่อจากค่ายจำนะครับฝากไว้ด้วยครับผม สุดยอดมากครับนี่ครับน้ำล้นคลองขึ้นมานะครับ ศรพิษสามสาม น่าโดนมากนะครับ หมายอย่างสวย ลองตีใกล้ๆดูก่อนนะครับ มีปลาขยับเลย ขยับ ขยับตรงนี้ขยับตรงนี้ ขยับตรงใกล้ๆนะครับ โดน โดนเลยอย่าขยับไม่เห็น ว่าแล้ว ไม่น่ามีตัวนะครับ ใช้ gripper clip ดีกว่า นี่ครับผม กัดเป็นกบยางศรพิษสีน้ำเงินนะครับ หมายก็เป็นหมายตรงนี้มันต่อจากคลองนะครับ นี่ครับ ต่อจากคลอง คลองอยู่ฝั่งนู้นนะครับ หมายน่าโดนมากนะครับเป็นร่องน้ำนะครับตรงนี้น้ำล้นขึ้นมา นี่ขยับไม่เห็นนะครับตี ย้ำไปแป๊บเดียวกัดเลยนะครับศรพิษ สามจุดสาม เซนนะครับเหยื่อจากค่ายจำหมายน้ำเป็นหนึ่งนะครับฝากด้วยครับผม สุดยอดมากครับ ต้อง น้ำน้ำน้อยๆนะครับ น้ำเริ่มลดละ ศรพิษ สามจุดสาม เซน มันแดดนี่ดึงมาเลย อืม เต็มปาก <laughs> กัดใกล้ๆเลยครับ ไซส์ไม่ค่อยอ้วนโอ้ ปลานั่นเบิ้ง รถรถเหยียบมันมั้ง รถน่าจะเหยียบมันนะครับนี่ดู ไม่ค่อยอ้วนด้วย กัดเป็นกบยางศรพิษนะครับ นี่ครับศรพิษสีส้มนะครับเต็มปากเต็มคำ <laughs> ดู น่าจะโดนอะไรเหยียบ โอเคเดี๋ยวผมปลดปล่อยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวปลด ปล่อยนะครับ มัน เหมือนโดนอะไร ไป ไปนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม ศรพิษ สามจุดสาม เซนนะครับสุดยอดมากครับ ศรพิษสามสาม หมายนาน้ำเริ่มลงนะครับ ปลาอะไรขึ้น อืม อืม โดนเลย โดนเลยครับ มาทั้งยวงเลย ขึ้นน้ำนะครับตีใส่ไม้เดียว อืม ใส่สวยเลยครับ เห็นขึ้นน้ำนะครับ ตีใส่กันเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใจเย็นนะหนู นี่นะครับผม กัดเป็นกบยางศรพิษนะครับ สีน้ำเงินครับตัวนี้ ใช้สวยอีกแล้ว นี่ครับปลาช่อนนานะครับ ฝั่งนู้นเป็นแม่น้ำนะครับ น้ำล้นขึ้นมา นี่ครับ ใช้สวย กัดกบยางศรพิษ เหยื่อจากค่ายจำนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม สุดยอดมากครับ เจอโค้ชชาโดนะครับผม จะเอาหรือเปล่า ปลา ไล่กัดลูกปลาตรงนี้ อืม ไอ้ลูกปลาครับฝั่งนี้ ไอ้ลูกปลา ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย อืม หูแบบใหญ่ว่าไง หุ่นเขาไปหุ่นแล้ว หยามันหลายกันบ่แม่น อืมอืม อืม กล้องกล้อง มาแล้วอย่าซ่าอย่าซ่า ชะโดอุ้ยช่อนใหญ่นี่หว่าคิดว่าชะโด ไม่ชะโดย้ำอยู่ นี่ฮัลโหล
ปลาคอสองโล
โอ้โหนึกว่าชะโด
สองโล
ยำซะนั่นเลย
โอ้
โอ้ยยำซะทะลุแก้ม
นี่ครับว่ะ
โอ้โห กัดนานๆทีหนึ่งน่าจะเป็นชะโดนะตัวนั้นนะ
ตัวนั้นใหญ่เนาะผมว่าผมว่าเป็นน่าเป็นชะโด
เออ นี่ครับ
เอาอีกอีกข้างหนึ่งดีกว่าอีกข้างหนึ่งดีกว่าเออ โอ้โหโคตรใหญ่เลย
โอ้ไปช่อน น่าจะมีโลห้าตัวนี้ นี่นะครับกัดเป็นกะปอมบิ๊กบีครับเหยื่อจากค่ายจำนะครับผม <laughs> ยำซะ <laughs> ทะลุแก้มเลย คิดว่าเป็นปลาชะโดนะครับ กัดนานๆทีหนึ่งนะครับ โอ้โหไซส์นี้นี่ครับหมาย ตรงฝั่งนู้นเป็นบึงนะครับน้ำล้นขึ้นมาตอนนี้น้ำกำลังจะ ลดแล้วนะครับ นี่ครับรู้เรื่องครับผมกะปอมBigB เหยื่อจากค่ายจำนะครับ
กำลังไล่ตีชะโดนะเมื่อกี้
ฝากไว้ด้วยครับผม สุดยอดมากครับ โอ้ติดหญ้านะทีนี้ ติดหญ้าวะ อยู่ไหมเนี่ย อยู่ว่าแล้ว โอ้อยู่ไหมเนาะ โอ้หลุดไปละ หลุดหลุด หลุด ติดหญ้านะผมโอ้ยอะไรวะ ชะโด เฮ้ย อดจำครับ อุ้ยนั่นพอเลยนะ โอ้ยไม้แรกกันเลยครับ เห็นหัวเลยตัวนี้ ครับ ครับ สายขาด อะไรวะ ปลาโดด เออ <laughs> อะไรวะ ขาดสั่นมั้ง ขาดตรงโดดแถวๆช็อกอ่ะ ยังยังไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ตัดผูกไหม เออ ครับโอเคครับผม ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ห้าโมงจะหกโมงแล้ว สรุปได้ไปหกแต้มนะครับผม ชะโดหลุดด้วย ปลาช่อนวัดขาดทั้งวัดหลุดด้วย ก็น้ำเริ่มลงนะครับน้ำนาอาทิตย์หน้าไม่รู้จะหาที่ตีตรงไหน ครับ วันนี้น่าจะพอแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่ โอเคครับสวัสดีครับผม